มาดูการหุงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวญี่ปุ่น เราจะใส่น้ำไม่เยอะนะ ใส่น้ำไม่เยอะ บ้านเราจะเป็นข้อมือใช่ไหม แต่นี่นิดเดียวแค่ท่วมข้าวนิดเดียว นี่หุงข้าวญี่ปุ่น อันนี้คือข้าวเหนียวอัด อันนี้หม้อหุงข้าวญี่ปุ่น ใส่ข้าวเข้าไป ปิดฝาเนี่ยที่ไฟติดอยู่นี่นะ เราจะกดปุ่มนี้เลยไม่ได้นะ เห็นไหมมันไม่ติด เราต้องกดอันนี้ย้ำให้มันยกเลิกก่อน เนี่ยที่มันติดอยู่เนี่ยคือเหมือนมันวอร์มอ่ะพอกดอันนี้ เนี่ย ทำงาน นี่คือการทำงานของหม้อหุงข้าวญี่ปุ่น ข้าวสุกแล้วมันก็จะดีดมาตรงนี้ มาดู หุงข้าวเหนียวญี่ปุ่น เหมือน หุงข้าวนึ่งบ้านเราเลยมีเนี่ย